การคิดบวกไม่ใช่แค่การพยายามมองโลกในแง่ดีเท่านั้น แต่มันเป็นกระบวนการที่ลึกซึ้ง และสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้อย่างแท้จริง เมื่อเรามองโลกในแง่บวกเราจะเริ่มเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์แม้ในช่วงเวลาที่ท้าทายการคิดบวกเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเพิ่มศักยภาพของเรา เพราะมันไม่เพียงแค่ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นในขณะนั้นแต่ยังส่งผลต่อพฤติกรรมการตัดสินใจและผลลัพธ์ในชีวิตของเราในระยะยาว จิตวิทยาของการคิดบวกมีหลักฐานมาจากการที่สมองของเรามีความสามารถในการสร้างความเชื่อที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมและอารมณ์ของเราเมื่อเราฝึกการคิดบวกสมองของเราจะเริ่มคุ้นเคยกับการมองหาสิ่งดีๆรอบตัวการมองโลกในแง่ดีทำให้เราใช้ความคิดในเชิงบวกแทนการมองโลกในแง่ลบและสิ่งนี้สามารถเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองและช่วยให้เราเผชิญกับอุปสรรคต่างๆได้ดีขึ้น เมื่อเราฝึกคิดบวกเราจะเริ่มเห็นว่า เราไม่ได้อยู่แค่ในโลกของปัญหาและความยากลำบาก แต่เรายังมีความสามารถในการหาทางออก และวิธีการที่สามารถพัฒนาไปข้างหน้าได้ในแง่ของจิตวิทยาการคิดบวก ไม่ใช่แค่การพยายามหลีกเลี่ยงความคิดลบแต่เป็นการเสริมสร้างความหวังและแรงบันดาลใจในชีวิต โดยการเปลี่ยนมุมมองของเราและมองหาทางเลือกที่เป็นไปได้ในทุกๆสถานการณ์ การคิดบวกสามารถกระตุ้นให้เรามีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น เพราะเมื่อเราคิดในเชิงบวกสมองของเราจะเปิดรับความคิดใหม่ๆ ได้ดีกว่าเราจะเริ่มมองหาวิธีแก้ไขปัญหาที่เป็นประโยชน์ และไม่ติดอยู่กับปัญหาหรืออุปสรรคการพัฒนาแนวคิดสร้างสรรค์จะช่วยให้เราสามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ หรือหาวิธีที่ดีกว่าในการจัดการกับปัญหา จิตวิทยาของการคิดบวกยังเชื่อมโยงกับความสามารถในการควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น เมื่อเราคิดบวกเราจะไม่ปล่อยให้ความเครียด หรืออารมณ์ชั่วขณะเข้ามามีอิทธิพลมากเกินไป ความสามารถในการจัดการกับอารมณ์จะช่วยให้เราคงความสงบ และมั่นคงในสถานการณ์ที่ท้าทายสิ่งนี้ ไม่เพียงแค่ช่วยในการตัดสินใจที่ดีขึ้น แต่ยังช่วยให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นได้ การคิดบวกยังช่วยเสริมสร้างพลังในการทำงาน และการดำเนินชีวิตที่มีประสิทธิภาพ เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีเราจะมีแรงบันดาลใจในการทำงาน และการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เมื่อเรามีความคิดในเชิงบวกเราจะไม่ยอมให้ความเหนื่อยล้าหรือความท้อแท้มาหยุดยั้งเราได้เราจะทำงานด้วยความมุ่งมั่น และพยายามพัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน การคิดบวกไม่เพียงแค่ส่งผลดีต่อจิตใจของเราเท่านั้นแต่ยังมีผลดีต่อร่างกายด้วย ในด้านจิตวิทยาสุขภาพการคิดบวก ช่วยลดความเครียด และช่วยส่งเสริมสุขภาพโดยรวมเมื่อเราคิดในแง่บวกระบบภูมิคุ้มกันของเราจะทำงานได้ดีขึ้น การลดความเครียดและเพิ่มความสุขในชีวิตจะส่งผลดีต่อร่างกายช่วยให้เรามีพลังในการเผชิญกับความท้าทายในชีวิตและสามารถรักษาสุขภาพให้แข็งแรงขึ้น ในมุมมองของการพัฒนาตัวเองการคิดบวก ยังช่วยให้เรามีความมุ่งมั่น ที่จะทำสิ่งที่ดีที่สุด ในทุกๆด้านเมื่อเรามีทัศนคติที่ดีเราจะมองเห็นโอกาสในการเติบโตและพัฒนาในทุกสถานการณ์แม้ว่า เราอาจต้องเผชิญกับความล้มเหลวหรือปัญหาต่างๆการคิดบวกจะช่วยให้เราไม่ท้อถอยแต่กลับกลายเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้า และเรียนรู้จากประสบการณ์นั้นๆการคิดบวกยังช่วยให้เราเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ การมีทัศนคติที่ดีจะทำให้เรามองโลกในแง่บวก และรับสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตได้ง่ายขึ้น การเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้เรามีโอกาสในการเติบโตและพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านการเรียนรู้ที่จะคิดบวก จะทำให้เรากลายเป็นคนที่สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีความสุข นอกจากนี้การคิดบวกยังช่วยให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ เนื่องจากคนที่มีทัศนคติที่ดีมัก จะดึงดูดคนที่มีทัศนคติ ในทางเดียวกันการมีความคิดบวกทำให้เรามีความเป็นมิตร และเปิดเผยมากขึ้น ซึ่งส่งผลให้เราสามารถสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีในทั้งชีวิตส่วนตัวและการทำงานได้ เมื่อเราฝึกคิดบวกในทุกๆวัน เราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างค่อยเป็นค่อยไปการมองโลกในแง่ดีช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้น และเมื่อเรามีความสุขเราก็จะมีพลังและแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆที่เราต้องการได้นอกจากนี้ยังช่วยให้เรามีความมั่นใจในการเผชิญกับความท้าทายในชีวิตและสามารถพัฒนาไปสู่ความสำเร็จได้ตามที่ตั้งใจ การคิดบวกยังเป็นสิ่งที่สามารถช่วยเราจัดการกับความเครียดในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น เมื่อเราฝึกคิดบวกเราจะสามารถมองปัญหาหรือสถานการณ์ที่เครียดด้วยมุมมองที่แตกต่างออกไปแทนที่จะมองว่าเป็นอุปสรรคที่ยากเกินจะรับมือเราจะมองว่าเป็นโอกาสในการพัฒนา และเรียนรู้ทำให้เราสามารถลดความเครียดและความกังวลที่ไม่จำเป็นออกไปได้การมีทัศนคติที่ดีจะช่วยให้เราไม่จมอยู่กับปัญหาแต่มองหาวิธีในการแก้ไขหรือปรับตัวให้ดีขึ้น เมื่อเราเริ่มฝึกคิดบวกเราจะพบว่า เรามีพลังมากขึ้นในการขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้าแม้ว่าชีวิตจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความยากลำบากแต่ความคิดบวก จะทำให้เรามีความหวังและความมุ่งมั่นในการก้าวผ่านทุกอุปสรรคเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดจากทำไม่ได้ เป็นทำได้ และจากมันยากเกินไป เป็นมันเป็นโอกาสที่ทำให้เราเติบโต เมื่อเรามีความคิดบวกเราจะไม่ยอมให้ความกลัวหรือข้อจำกัดภายในมาหยุดเรา นอกจากนี้การคิดบวกยังช่วยให้เราสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างได้ การที่เรามีทัศนคติที่ดีและมองโลกในแง่บวกจะทำให้เราเป็นแหล่งพลังบวก ให้กับผู้อื่นคนรอบข้างมักจะรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจเมื่อเห็นเราเผชิญกับอุปสรรคอย่างมั่นใจ และเต็มไปด้วยความหวังการแบ่งปันความคิดบวกกับคนอื่น จะช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น และทำให้ทุกคนสามารถร่วมมือกันเพื่อบรรลุเป้าหมายได้ การคิดบวกยังเกี่ยวข้องกับการพัฒนาความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ เมื่อเราคิดบวกเราจะเปิดใจรับฟังมุมมองใหม่ๆ และพร้อมที่จะเรียนรู้จากข้อผิดพลาดความสามารถในการมองหาทางเลือกใหม่ๆ หรือวิธีการที่ดีกว่าในการแก้ไขปัญหาจะช่วยให้เรามีความยืดหยุ่นมากขึ้นในชีวิต ซึ่งนำไปสู่การเติบโตในทุกด้าน ทั้งในด้านการทำงานและการใช้ชีวิต การคิดบวกยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง เพราะเมื่อเรามีทัศนคติที่ดีเราจะไม่โฟกัสไปที่ข้อบกพร่องหรือความผิดพลาดของคนอื่น แต่จะมองหาความดีและคุณค่าในตัวผู้อื่น การฝึกคิดบวกทำให้เราเปิดใจและเต็มใจที่จะให้อภัยและเข้าใจผู้อื่น ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีในทุกๆด้านของชีวิต นอกจากนี้การคิดบวกยังส่งผลต่อการพัฒนาตัวเองในระยะยาวเมื่อเรามีความเชื่อในสิ่งที่ดีและมองเห็นโอกาส ในทุกสถานการณ์เราจะมีแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาทักษะ และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอการคิดบวก ทำให้เราไม่กลัวการล้มเหลว เพราะเรารู้ว่าแม้จะมีความผิดพลาดบ้างมันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และการเติบโตการมองหาความเป็นไปได้ในทุกสิ่ง จะช่วยให้เราพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง และไม่หยุดยั้งในเส้นทางแห่งความสำเร็จ การฝึกคิดบวกยังมีผลดีต่อการสร้างสุขภาพจิตที่ดีขึ้น ด้วยเมื่อเรามีทัศนคติที่ดีเราจะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น และไม่ปล่อยให้ความเครียดสะสม จนส่งผลเสียต่อจิตใจการคิดบวกช่วยให้เรามีอารมณ์ที่เสถียร และมีความสุข ในทุกๆวันการหาความสุขจากสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตจะช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าในทุกช่วงเวลาของชีวิต ยิ่งไปกว่านั้นการคิดบวกยังส่งผลดีต่อการพัฒนาความสามารถในการจัดการกับความล้มเหลว เพราะเมื่อเราคิดบวกเราจะไม่มองความล้มเหลวเป็นสิ่งที่ทำให้เรายอมแพ้แต่จะมองว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้และปรับปรุงตัวเองทุกครั้งที่เราล้มเหลวเราจะมองหาแง่บวกในเหตุการณ์นั้น และนำบทเรียนที่ได้ไปใช้ในอนาคตการมีมุมมองที่บวกทำให้เรามีความกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆและไม่กลัวที่จะล้มเหลวอีก การฝึกฝนการคิดบวกไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธความเป็นจริงหรือการหลีกเลี่ยงปัญหาแต่คือการเลือกที่จะมองปัญหาด้วยทัศนคติที่เป็นบวก และมีแนวทางในการแก้ไขมันเมื่อเรามองปัญหาด้วยมุมมองที่ดีเราจะสามารถหาทางออกได้เร็วขึ้นและไม่จมอยู่กับอุปสรรคการคิดบวกช่วยให้เราเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงแม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากและทำให้เราเรียนรู้วิธีรับมือกับชีวิตได้ดีขึ้น เมื่อเราฝึกการคิดบวกในชีวิตประจำวันเราจะพบว่าความคิดบวกไม่ได้จำกัดอยู่แค่ ในช่วงเวลาที่ดีเท่านั้นแต่ยังสามารถช่วยเราให้รับมือกับช่วงเวลาที่ยากลำบากได้อย่างมีสติ และมีสมาธิความคิดบวกไม่ใช่แค่การหลีกเลี่ยงความทุกข์หรือปัญหาแต่คือการทำให้เราเข้าใจถึงความท้าทายที่เรากำลังเผชิญและเลือกที่จะมองหาวิธีที่จะเรียนรู้จากมัน เพื่อที่จะเติบโตและพัฒนาไปข้างหน้าการมีทัศนคติที่ดีจะช่วยให้เรามองเห็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงจากปัญหาหรือสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดให้กลายเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่า ความคิดบวกยังช่วยให้เราเชื่อมั่นในตัวเองและความสามารถของเราในทุกสถานการณ์เมื่อเราคิดบวกเราจะไม่ตั้งคำถามกับตัวเองเกี่ยวกับความสามารถที่จะประสบความสำเร็จแต่เราจะมองเห็นศักยภาพในตัวเองและมุ่งมั่นไปข้างหน้าความเชื่อมั่นในตัวเองที่เกิดจากการคิดบวก ทำให้เรากล้าตัดสินใจและลงมือทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้โดยไม่ลังเลเมื่อเรามีความมั่นใจในตัวเองเราจะมีความสามารถในการรับมือกับความท้าทายอย่างมั่นคง และไม่ยอมให้ความกลัวหรือความไม่แน่นอนมาหยุดเรา การคิดบวกยังมีผลต่อการสร้างพลังในชีวิตเพราะเมื่อเรามองโลกในแง่ดีและเชื่อว่า เราสามารถเอาชนะอุปสรรคได้เราจะมีพลังในการเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้าเมื่อเรามีทัศนคติที่ดีเราจะรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่ยากเกินไปและเราจะเต็มไปด้วยพลังในการทำสิ่งต่างๆด้วยความกระตือรือร้นและความมุ่งมั่นไม่ว่าจะเป็นการทำงานการศึกษาหรือการพัฒนาทักษะใหม่ๆความคิดบวกช่วยให้เรามีพลังในการทำสิ่งที่มีความหมาย และเป็นประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่น ความคิดบวกยังส่งผลดีต่อการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีและมองโลกในแง่บวกเราจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและแข็งแกร่งกับคนรอบข้างได้การคิดบวก ทำให้เราเห็นคุณค่าและความดีในตัวคนอื่น และสามารถยอมรับข้อบกพร่องของผู้อื่น ได้การที่เรามีความคิดบวกช่วยให้เราสามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีและเต็มไปด้วยความเข้าใจซึ่งจะช่วยให้ทุกคนสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ การคิดบวกยังสามารถเสริมสร้างความยืดหยุ่น ในชีวิตของเราเมื่อเราคิดบวกเราจะไม่ยอมให้ความท้อถอย หรือความผิดหวังมาครอบงำจิตใจความคิดบวกช่วยให้เรามีทักษะในการปรับตัวและรับมือกับการเปลี่ยนแปลงหรือความไม่แน่นอนได้ดีกว่าเราจะมองความล้มเหลวไม่ใช่เป็นจุดจบ แต่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ที่จะช่วยให้เราพัฒนาและเติบโตขึ้นในอนาคตความยืดหยุ่น ที่เกิดจากการคิดบวกจะช่วยให้เราไม่หยุดเดินทางแม้ ในสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวย นอกจากนี้การคิดบวกยังช่วยให้เรารู้จักการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและพอใจมากขึ้น เมื่อเราคิดบวกเราจะรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่เรามีและไม่จมอยู่ในความต้องการสิ่งใหม่ๆที่ไม่มีวันสิ้นสุดความคิดบวกช่วยให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตและสามารถพอใจในปัจจุบันได้การมองโลกในแง่ดีทำให้เรารู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขจากสิ่งที่เรามีในขณะนั้นและไม่หลงอยู่ในความคาดหวังหรือความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุด การคิดบวกยังช่วยส่งเสริมให้เรามีการตัดสินใจที่ดีขึ้น เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีเราจะสามารถตัดสินใจได้อย่างมีสติและรอบคอบการมองสถานการณ์ในเชิงบวก จะทำให้เรามีการมองเห็นภาพรวม และไม่หลงติดอยู่กับปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้น ความคิดบวกช่วยให้เรามีความชัดเจนในการตัดสินใจและมั่นใจว่า เราเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองและคนรอบข้าง ความคิดบวกไม่เพียงแต่ช่วยในการพัฒนาตัวเอง และความสัมพันธ์กับผู้อื่นแต่ยังช่วยให้เรามีชีวิตที่มีความหมาย และเต็มไปด้วยความสุข ในระยะยาวเมื่อเราคิดบวกเราจะเปิดโอกาสให้ตัวเองและคนรอบข้างได้เติบโตและพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นการฝึกฝนการคิดบวกในทุกๆวันจะช่วยให้เราเห็นความดีและความสวยงามในทุกสถานการณ์ของชีวิตแม้ในช่วงเวลาที่ท้าทายที่สุด เมื่อเราฝึกคิดบวกในทุกๆวันเราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเราอย่างชัดเจนการมองโลกในแง่บวก จะทำให้เราไม่จมอยู่กับความผิดหวังหรือความท้อแท้แต่เราจะมองมันเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตสิ่งที่เราเคยคิดว่าเป็นอุปสรรคกลับกลายเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับจิตใจและตัวเราการคิดบวกทำให้เรามีความยืดหยุ่นในการปรับตัวและรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่า เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีขึ้นสิ่งที่เราทำจะมีผลกระทบในเชิงบวกต่อสิ่งรอบข้างเมื่อเราให้ความสำคัญกับสิ่งดีๆในชีวิตเราจะเริ่มดึงดูดพลังบวกและโอกาสดีๆเข้ามาความคิดบวก ทำให้เรามีเสน่ห์ และความมั่นใจในตัวเองซึ่งช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นไม่ว่าจะในที่ทำงานหรือในชีวิตส่วนตัวคนที่คิดบวกมักจะเป็นคนที่มีความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกได้รับการสนับสนุนและได้รับความกระตือรือร้น การคิดบวกยังช่วยให้เราเห็นถึงความสำคัญของการดูแลตัวเองอย่างแท้จริงเมื่อเรามีทัศนคติที่ดีเราจะใส่ใจในการดูแลร่างกายและจิตใจของตัวเองมากขึ้น การทำกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการนอนหลับให้เพียงพอหรือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ จะช่วยเสริมสร้างพลังให้เรามีสุขภาพที่ดีและมีพลังในการเผชิญกับชีวิตอย่างมีความสุข การคิดบวกยังส่งผลดีในการเพิ่มพูนความสำเร็จในอาชีพการงานเมื่อเรามีความคิดที่ดีเกี่ยวกับตัวเองและเป้าหมายที่ตั้งไว้เราจะมุ่งมั่นทำงานและพัฒนาทักษะของตัวเองอย่างต่อเนื่องแม้จะมีอุปสรรคเข้ามาแต่ความคิดบวกจะช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจในการพยายามต่อไปและผลลัพธ์ของความพยายามเหล่านั้น มาก่อจะนำไปสู่ความสำเร็จในที่สุดนอกจากนี้เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีเราจะสามารถสร้างโอกาส ในที่ทำงานได้มากขึ้น การเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีจะทำให้เรามีความสามารถในการร่วมงานกับผู้อื่นได้ดีขึ้นและสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในที่ทำงานได้การคิดบวกยังช่วยให้เรารู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง เพราะเมื่อเรามองสิ่งต่างๆด้วยมุมมองที่ดีเราจะสามารถเห็นถึงคุณค่าของตัวเอง และความสามารถที่เรามีอยู่การฝึกคิดบวก ทำให้เรารู้จักขอบคุณในสิ่งที่มีและไม่จมอยู่กับความรู้สึกที่ขาดแคลนการมองโลกในแง่ดีทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมีความหมายมากขึ้นและเรามีความสามารถที่จะสร้างชีวิตในแบบที่เราต้องการ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการคิดบวกคือการยอมรับความเป็นจริง และเรียนรู้จากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นการคิดบวก ไม่ใช่การหลีกเลี่ยงปัญหาหรือความยากลำบากแต่เป็นการเลือกที่จะมองมันในแง่ที่สร้างสรรค์และเต็มไปด้วยโอกาส เราจะไม่มองว่าอุปสรรคเป็นสิ่งที่มาขวางทางแต่จะมองว่าเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้และเติบโตจากมัน การคิดบวกช่วยให้เรามีความอดทนและความมุ่งมั่นในการก้าวไปข้างหน้า การฝึกคิดบวกไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ทำได้เพียงชั่วข้ามคืน แต่มันคือกระบวนการที่ค่อยๆ เปลี่ยนแปลงตัวเราให้ดีขึ้น ในทุกๆวันการคิดบวก เป็นเหมือนกล้ามเนื้อที่ต้องฝึกฝน เมื่อเราฝึกมันบ่อยๆ เราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเองทั้งในแง่ของความคิดความรู้สึก และการกระทำการที่เรามีความคิดบวก ช่วยให้เรามีความมุ่งมั่นในการก้าวไปข้างหน้า และสามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน การคิดบวกจึงไม่ใช่แค่การเลือกมองโลกในแง่ดีแต่เป็นการพัฒนาจิตใจ ที่สามารถมองเห็นศักยภาพ ในทุกสถานการณ์การฝึกคิดบวกทำให้เราเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตสามารถเปลี่ยนแปลงได้จากภายในและเมื่อเรามีทัศนคติที่ดีและมองโลกในแง่บวกเราจะสามารถสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสำเร็จความสุขและความพอใจได้อย่างแท้จริง สรุปการคิดบวกเป็นทัศนคติที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างลึกซึ้ง โดยช่วยให้เรามองโลกในแง่ดี และเปิดโอกาส ให้เราเรียนรู้จากความท้าทาย และอุปสรรคในชีวิตแทนที่จะมองว่าเป็นปัญหาที่ทำให้ท้อถอยการคิดบวก ช่วยให้เรามีความมั่นใจในตัวเอง และสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้น ทั้งยังช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นและเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีรอบตัวเรา การฝึกคิดบวกยังช่วยให้เรารู้สึกมีพลังในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การพัฒนาทักษะ หรือการดูแลสุขภาพจิต และร่างกายการมองโลกในแง่บวกทำให้เรามีความยืดหยุ่น ในการปรับตัวและก้าวผ่านความล้มเหลวไปสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคง นอกจากนี้การคิดบวกยังช่วยเพิ่มพูนความสุขความพอใจ และความหมาย ในชีวิตทำให้เรามีชีวิตที่เต็มไป ด้วยความสำเร็จและความสุขที่ยั่งยืน